ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น รถยนต์โตโยต้า
เจอคนสวยแล้วตื่นเต้นเหงื่อหยดติ๊กติ๊กแบบนี้ต้องซันโว
ซันโวอร่อยทุกสี สดชื่นทุกขวด
เจอคนสวยแล้วตื่นเต้นเหงื่อหยดติ๊กติ๊กแบบนี้ต้องซันโว
ซันโวอร่อยทุกสี สดชื่นทุกขวด
กลับเข้ามาสู่รายการ Motorsport Variety กันต่อครับยังไม่ไปไหนครับ ยังถูกอกถูกใจอยู่กับสถานที่แห่งนี้อยู่นะครับ เพราะว่าบางส่วนบางช่วงนั้นก็ ทำให้เรานั้นมีความเป็นส่วนตัวในการที่มาเที่ยวที่นี่เหมือนกันนะครับ ที่เขาพนมรุ้งแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนร่มๆเย็นๆหน่อยแล้วก็ ไปแมทตรงนั้นได้นะฮะรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเองก็มาถ่ายรูป เป็นที่ระลึกสำหรับการที่ได้มาเที่ยวเยี่ยมเยียนเมืองไทยนะครับ ว่ามีที่ไหนบ้างที่น่าสนใจ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทักทายกันตามภาษาตามเจ้าบ้านคนไทยอย่างเรานะครับ ให้เขาได้เห็นขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะครับ ในการพบปะกันก่อนสวัสดีครับ ผมก็ยังเดินเที่ยวอยู่ที่ปราสาท พนมรุ้งอยู่นะครับผม ก็ดูแล้วก็ศึกษาข้อมูลตามป้ายต่างๆ ที่บอกเรื่องราวไว้ได้นะฮะ แต่ช่วงนี้ครั้นจะให้ท่านผู้ชมได้เดินตามผม แล้วก็พบกับสถานที่แห่งนี้กลัวว่าท่านผู้ชมจะเบื่อซะก่อนนะครับ เลยหาเรื่องอะไรที่คิดว่าไม่น่าเบื่อมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนั่นก็คือเรื่องผลงานเพลงของผมนะครับ ที่เคยนำเสนอไปตั้งแต่ ครั้งที่แล้วนะครับ ว่ามีเพลงอะไรบ้างในช่วงนี้ที่หาดูได้ใน YouTube นะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งเพลงนะครับที่อยากจะให้ชมใน ครั้งนี้ เป็นเพลงชื่อว่าวีรกรรมรักหลาย ๆ ท่าน ผมคิดว่ายังไม่เคยฟังแน่ ๆ นะครับ แต่ถ้าเกิดใครได้เป็นเพื่อนผมใน Facebook แล้วก็คงจะได้เห็นผมได้โอ้อวดอยู่ใน Facebook แน่ ๆ ว่าเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ผมได้ทำไว้นะครับ กับเพลงที่มีชื่อว่าวีรกรรมรัก เรื่องราวของความรักทำไมถึงจะเป็นอะไรขนาด ถึงกับขั้นเป็นวีรกรรมเลยเหรอติดตามได้ในรายการของเราในช่วงนี้ มิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ล่าสุดของผมวีรกรรมรักครับผม
ฉันเคยเจ็บระบมกับรักไม่รู้กี่ที กับวีรกรรมรักฉันนี่ อยากบอกให้รู้แต่จะบอกทำไมทำเพื่ออะไร กับครั้งที่หนึ่งมาสองและสามรักนั้นผ่านไป มันทำให้ฉันได้เข้าใจ จะเจ็บยังไง จะผ่านมันไปกันได้ด้วยดี บางทีก็เจ็บจนขึ้นใจ ทำใจยังไงก็ไม่ลืมสักทีจนผ่านมา ได้เจอกับเธอ กับความรักที่ได้เริ่มใหม่อีกครั้งกับความหวังเมื่อได้พบเธอรักยังไม่จบรักยังไม่จบ จะจบทำไมเมื่อยังหายใจก็จะกอดรักครั้งนี้ตลอดไปจะไม่ยอมให้เป็นเหมือนเดิมขอเริ่มต้นใหม่ขอเริ่มต้นใหม่ กับรักที่ฉันมีเธอ กับความรักที่ได้เริ่มใหม่อีกครั้งกับความหวังเมื่อได้พบเธอรักยังไม่จบรักยังไม่จบ จะจบทำไมเมื่อยังหายใจก็จะกอดรักครั้งนี้ตลอดไปจะไม่ยอมให้เป็นเหมือนเดิมขอเริ่มต้นใหม่ขอเริ่มต้นใหม่ กับรักที่ฉันมีเธอ
และนั่นก็คือเรื่องราวของบทเพลงนั้นนะครับที่ผ่านเรื่องราวของความรักมามากมายหลายต่อหลายครั้งก็ผ่านพ้นไปแล้วก็จะต้องเจอกับรักใหม่ อีกอย่างแน่นอนนะจ๊ะโอเคครับสำหรับใครที่ผิดพลาดผิดหวังกับความรักก็ขออวยพรให้ได้มีความรักใหม่ที่ดีสมกับเดือนนี้ที่เป็นเดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์ยังไม่พอแค่นั้นเรื่องราวของบทเพลงของผมนั้นมีเยอะมากนะครับที่ทำไว้ในช่วงเวลาว่างๆก็เลยอยากจะเอาเพลงนี้ซึ่งเป็นเพลงที่ผมชอบมากอีกเพลงหนึ่งที่ได้แต่งไว้ นั่นก็คือเพลงคุ้มดีคุ้มร้ายไปดูกันอีกสักครั้งหนึ่งหลังจากที่ครั้งที่แล้วได้ให้ผมได้ชมกันไปบ้างแล้วครับผม
เรื่องราวระหว่างเราฉันรู้สึกดีก็มันได้รู้ ว่าฉันยังมีเธออยู่ เรื่องราวที่ดีๆไม่มีอื่นใดนอกจากเธอและฉัน เธอจำมันได้ไหมเธอทุกวันและทุกคืนชื่นชมซึ่งกันและกัน แต่แล้ววันก็หมุนเวียนเปลี่ยนผันเรื่องราวจากนี้ ฉันถามเธอตรงๆทำไมเปลี่ยนไปขนาดนี้ ฉันจนใช่ไหมคนดี เธอตอบว่าไม่มีไม่มีไม่มีอะไรทั้งนั้น แต่ฉันเลยต้องเฝ้าดูความจริงเมื่อได้ฟังเธอพลั้งพูดกับใครให้ได้ยิน แล้วเสียงเธอก็เพี้ยนไปใส่ฉันเหมือนคนไม่มีกิน นี่เธอหรือแน่ใจอยากจะเชื่อเมื่อฉันไม่เห็นได้ยินอย่างนั้น เธอเปลี่ยนเป็นคนละคนที่จนไม่อยากจะไปคิดได้ดิบได้ดีหรือไงถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ฉันผิดอะไรกับเธอถึงเธอเปลี่ยนใจไปกับเขาเธอปล่อยให้ฉันเฝ้าคอยให้ฉันไปอยู่ในส่วนไหนเป็นส่วนที่เกินของใครถึงได้มาจากกันแบบนี้คุ้มดีที่ไปก็เชิญคุ้มร้ายก็ตกอยู่ที่ฉันมันต่างกันที่ฉันจนเธอเลยไม่สนว่าเราเคยรักกัน
และอีกหนึ่งเพลงครับ <laughs> ยังมีอีกครับผมนอกจาก2เพลงที่ให้ชมไปแล้วนะครับกับเพลง วีรกรรมรักแล้วก็คุ้มดีคุ้มร้าย ถ้าเกิดเข้าไปใน YouTube นะครับก็จะเห็นเพลงผมมากมายเลยทีเดียวนะครับในตอนนี้เป็นบทเพลงใหม่ที่ได้ทำขึ้นมานะครับ กับอัลบั้มที่ยังไม่มีชื่อชุดนะฮะตอนนี้ยังไม่สรุปครับผมแต่เพลงนี้เป็นเพลงที่ให้ได้ฟังกันครั้งแรกเลยสำหรับเรื่องราวของความรัก เรื่องราวของคนปลอบใจสำหรับคนผิดหวังในความรักมอบให้เดือนนี้เดือนแห่งความรักเลยสำหรับเพลงอย่าไปคิดสิใครผิดหวังฟังเพลงนี้ไว้นะจ๊ะ
เธอเคยเป็นหรือเปล่า ที่เหนื่อยใจจนท้อเพราะช้ำใจเธอคงเคยร้องไห้ ที่เจ็บอยู่กับความรักที่มาจากไปเธอเองคงจะได้รู้ ว่าจะบรรเทาและจะหายคิดถึงใคร ตัวเธอเองก็ต้องตอบตัวเองว่าตอนที่เธอเจ็บช้ำและเสียใจ มีใครล่ะมีใครคอยห่วงใย ใครเขาจะไปสนเรื่องของเธอ เจอกันก็เพื่อจาก เมื่อมีพรากรักต้องมีวันพบเจออย่าเผลอใจเมื่อไร ความรักก็จะมาหาไม่รู้ตัวเปิดใจดูก็รู้ ว่าความสุขอยู่กับเรารอบรอบตัวอย่ามัวจมกับรักเรา จะมามัวนั่งเหงาให้ใครได้เห็นใจ ยังมีคนอีกมากมายห่วงใย ทำไมไปคิดถึงคนที่ทิ้งเราจะมามัวนั่งเหี่ยวนั่งเฉาทำไม ออกไปยืนรอความรักเดี๋ยวก็มา โอ้ อย่าไปคิดสิว่านี่คือ รักครั้งสุดท้ายไม่ตายก็คงหาใหม่ ได้อีกครั้ง ก็เพราะว่ารักเธอเท่ ฟ้า เลยต้องมาปลอบใจเธอเอาไว้ หากชีวิตเธอคิดว่ามันยากนะ ที่มันยังตัดใจจากเขาไม่ได้ พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไง พี่พูดอะไรก็คง ไม่เข้าใจ
และนั่นก็คือเพลง อย่าไปคิดสิของผมเองนะครับที่ แต่งไว้สำหรับปลอบใจใครๆที่ผิดหวังกับความรัก ผิดหวังไปแล้วก็ต้องแล้วกันไปเราบังคับขู่เข็นใจใครไม่ได้ใจใครใจมันรักใครก็รักของมันนะฮะเราจะมีรักใหม่อีกครั้งเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเรื่องราวต่างๆในช่วงนี้ก็มีบทเพลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันถึง3เพลงไปแล้วนะครับนั่นคือเพลง
กับความรักที่ได้เริ่มใหม่อีกครั้งกับความหวังเมื่อได้พบเธอ
วีรกรรมรัก
รัก
แล้วก็เพลงคุ้มดีคุ้มร้าย
เธอเปลี่ยนเป็นคนละคนเสียจนไม่อยากจะไปคิดได้ได้ดีหรือไงที่เปลี่ยนไม่ได้
แล้วก็มีอีกหนึ่งเพลง นั่นก็คือเพลงอย่าไปคิดสิ3เพลงเลยครับช่วงนี้ก็คงจะเป็นการฆ่าเวลาผมได้ในการที่เดินเที่ยวเตร็ดเตร่อยู่ที่เขาพนมรุ้งแห่งนี้กับรายการของเรา Motorsport Variety ช่วงหน้าผมว่าย้ายถิ่นฐานกันก่อนดีกว่านะครับก่อนที่ท่านผู้ชมจะคิดว่าผมอู้เหลือเกินช่วงนี้ชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับเรื่องราวของรายการของเราต่อไปสักครู่เดียวนะ โอเคป่ะ แป๊บเดียว ช่วงที่2สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น รถยนต์โตโยต้า